โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยกันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในรายการฟลุกนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาเล่น Minecraft ในมินิเกมที่มีชื่อว่า The Hive นั่นเองนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับใครครับ
ไม่เที่ยวค่ะ
อะไรนะ
ไม่ใช่
โอเคครับผม ก็ในวันนี้เนี่ยเราจัดเต็มแบบสุดๆเลยครับผม คือเราจะเล่นไปด้วยแล้วก็เปิด Ray Tracing ภาพสวยไปด้วยนะครับผม อันนี้เราเล่นใน Windows 10 นะครับผม เป็นของ Bedrock เนาะ ก็จะสามารถเล่นกับในมือถือได้ด้วยนะครับผม โอเค วันนี้มินิเกมแรกที่เราเล่นเนี่ยก็มินิเกมที่มีชื่อว่า Dead Run นะครับผม ก็พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยนะครับผม Let's go ไม่ลงนะระวังนะ อันนี้มันมีหนามขึ้นมานะระวังระวังระวัง ไปต่อไปต่อ วิ่งแล้วโอ้โหทุกคนดูดิแบบเป็น ocean อะแบบภาพสวยมากครับ แบบท้องทะเลอะภาพสวยมากครับทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตกเรียบร้อยตกแล้วทุกคน เอาใหม่เนาะเอาใหม่โอ้โหดูดิเหมือนป่าละเมาะเลยอะอ้าวตกตกระวังระวังไอ้ด่านน้ำเนี่ยน่ากลัว แล้วก็วิ่งไปเลยนี่ไงทุกคนเราถึงด่านอันนี้เนาะด่านทะเลทรายแล้วไปต่อฮะไปต่อฮะกระโดด1ที2ที3ทีครับผม let's go ระวังระวังกับดักกันเนาะตรงนี้มันเป็นกับดักพื้น อันนี้ผมมีนะมีขนนก ขนนกก็ต้องพุ่งครับผมพุ่งพุ่งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พยายามเล่นแบบให้มัน smooth อะทุกคนครับผมเรานำหรือเปล่าครับตอนนี้เรานำหรือเปล่า น่าจะเป็นเรานำเนาะโหอันนี้มืดมากทุกคนมืดมาก มองแทบไม่เห็นเลยครับค่อยๆวิ่งเนาะค่อยๆวิ่งไปแล้วกันไม่รีบไม่รีบชึบเข้าประตูครับผมเอ้ยมีคนนำผมผมนึกว่าผมนำคนเดียวเนี่ยอุ้ยตกเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ค่อยๆเล่นนะครับผมค่อยๆเล่นเนาะนี่ดูพื้นได้ว่าแบบตรงพื้นมันมีอะไรบ้างเนาะแล้วก็พุ่งเข้าประตูไปเลยเรียบร้อยผมตกน้ำเหมือนเดิมครับเฮ้ยเรามีสิทธิ์ที่จะทันนะเนี่ยอุ้ยไม่น่าพูดเลยเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเรียบร้อยครับผมมีคนได้เข้าเส้นชัยไปคนแรกแล้วเนาะเราจะเป็นคนที่3หรือเปล่าเรียบร้อยผมเข้าที่3นะครับถือว่าสุดยอดเลยเนาะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ทันแล้ว
4 3 2 1หมดเวลาครับผม
เขา
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Hide and Seek ผมเป็นเกมซ่อนหานะครับผมเราจะเป็นสิ่งของเพื่อซ่อนจาก ผู้ล่านะครับ นี่อันนี้เป็นตัวเรานะผมเดี๋ยวเราทำการซ่อนดีกว่า คือเธอต้องไปซ่อนตามสิ่งที่เธอได้อะ
เขาอยู่ข้างบน
ไม่รู้อะแอบกันเดี๋ยวทุกคน ถ้าเป็นบล็อกข้าวก็ต้องแอบตรงข้าวสิ เอาเป็นตรงไหนดีเนาะเดี๋ยวนะเฮ้ยซ่อนก่อนซ่อนก่อนซ่อนก่อนซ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 ่อน เห็นเปล่าวะไม่เห็นเนาะ
ข้าวอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยใครอะ
เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยแย่ทุกคนอุ้ยจุกก่อนจุกก่อนเร็ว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 วิ่ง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  วิ่งก่อนนะครับผมหนีแล้วไม่อยู่แล้วหนีแล้ว ขออนุญาตหนีเอ้ยหนีแล้วไม่อยู่แล้วทุกคนไปแล้วไม่อยู่แล้ววิ่งเร็ววิ่งวิ่งวิ่งเร็ว เฮ้ยกลัวกลัวกลัว ไปครับไปครับไปครับ โอ้ยอย่าไม่อย่าตามมาหนีเร็ว เฮ้ยทุกคนเร็วทุกคนจุกครับผมจุกจุกมาดีมาดีมาดี โอ้ยเหนื่อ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 ย
เฮ้ย
อุ้ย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 เกือบตายเกือบตายอุ้ยทุกคน ทุกคนดูเหลือสี่หัวใจครับผม ขออนุญาตหนีนะครับผม ไม่อยู่แล้วครับไปแล้วเอ้ย อุ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ยเอออย่าเหนื่อยแล้วขี้เกียจวิ่งแล้วไม่ แต่ว่าเราไม่ยอมแพ้ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
เราสู้ต่อครับ ไปครับไปครับไปไปเธออย่าตีเขาไม่เอา
ไม่
อุ้ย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  จะตาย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 แล้วจะตายแล้ว อย่า
เราดักเราดัก
เอ้ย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  มาดีมาดีมาดีแบบอีกหนึ่งนาทีเอง มาสิครับมาดีครับก็มาดีครับอุ้ย
อืม
เรียบร้อยผมตายไปแล้วครับโอ้โหจุกอย่างนานโอ้โห
อืม
ก็ เราก็เล่นจบไปแล้วครับผมเมื่อกี้ก็ถือว่าสนุกมากเนาะเราวิ่งจุกหนีแบบสุดๆเลยใช่ไหมเธอ
ไม่หาไม่เจอเลย
ใช่หรอไม่ แล้วทำไมเธอตายไวจังทำไมเขาหาไม่เจอ ทำไมเขาไม่รู้ว่าเธอซ่อนอยู่ตรงไหนอะ
เขาเป็นคนหาตั้งแต่แรก
ใช่หรอ ก็ว่าทำไมหาเจออย่างไว โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยผมเพื่อให้เรานั้นมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ถ้าอยากให้เราเล่น มีเกมไหนหรือแมปก็สามารถส่งมาได้เนาะก็ เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยูฮูยูฮูยูฮู